After Work Podcast Give you good inspiration.
ส่งต่อสาระและแรงบันดาลใจดีๆ ให้กับคุณ สวัสดีครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสจับรองเท้า adidas adizero boston 12 ครับ ซึ่งจะเปิดตัวภายในวันที่ 15 นี้ครับ แล้วก็จะจำหน่ายใน Super Sport นะครับ ผมขอรีวิวแบบคร่าวๆก่อนนะครับ ตัวพื้นจะหน้ากว้างกว่าเดิมครับ แล้วก็ให้ยาง Continental เหมือนเดิมครับ แล้วก็พื้นยางจะเต็มกว่าเดิมครับ ส่วน Energy Rod ผมว่าน่าจะเป็นตัวคาร์บอนนะครับ เพราะว่าเป็นสีดำ เพราะว่าคาร์บอนทำสีไม่ได้ ผมว่าไม่น่าจะใช่ไนลอนธรรมดาครับ แล้วก็ตัวโฟมให้ Lightstrike Pro มามากขึ้นครับ มากขึ้นกว่าเดิมมากกว่าตัว 11 ครับ ตรงส้นเท้าไม่แข็งแล้วนะครับ น่าจะไม่กัดเท้าเหมือนตัว Boston 11 ครับ ส่วนตัวโฟม Lightstrike เป็นเวอร์ชั่น 2.0 ครับ ซึ่งจูนมาใหม่ นิ่มกว่าเดิมหลายเท่าเลยครับ อันนี้จะเป็นตัว Boston 11 นะครับ ที่ผมใช้อยู่ตัวโฟมจะค่อนข้างแข็งครับตัว Lightstrike เวอร์ชัน1 อันนี้คือตัวตรงส้นนะครับของ Boston 11 จะค่อนข้างแข็งครับ ส่วนของ Boston 12 จะนิ่มครับ ไม่แข็งแล้วน่าจะไม่เกิดอาการกัดตรงส้นเท้าครับ อันนี้คือรูปเปรียบเทียบนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวโฟม Lightstrike Pro ของ Boston 12 จะมีมากกว่าตัว 11 อยู่เยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่าจะนุ่มเด้งมากกว่าครับ แล้วก็ตัวพื้น จะเห็นได้ว่าตัว Boston 12 จะเป็นสีดำ ผมคิดว่าน่าจะเป็น Energy Rod ครับ ไม่น่าจะใช่ไนลอนธรรมดาเหมือนตัว Boston 11 ส่วนอันนี้เป็นรูปของพื้นนะครับ พื้นเป็นยาง Continental เช่นเคยครับ แล้วก็พื้นจะหน้ากว้างกว่า ให้พื้นยางมาเต็มกว่าครับ แล้วก็จะมีการเซาะร่องนิดหน่อยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการคืนตัวครับ อันนี้เป็นรูปพื้นหลังของตัว Boston 12 นะครับ จะมีการเซาะร่องที่พื้นครับ และอันนี้เป็น Boston 11 ครับ ไม่มีการเซาะร่องพื้นจะเต็มครับ ซึ่งผมคิดว่าการเซาะร่องจะช่วยให้น้ำหนักเบาลงครับ และด้านหลังจะมีปีกพับเหมือนเดิมครับ เพื่อช่วยในการใส่ที่ง่ายขึ้นครับ อันนี้จะเป็นรูปของ Top View นะครับ จะเห็นได้ว่าตัวพื้นมีความหน้ากว้างกว่าครับ คนที่มีปัญหาเท้าหน้ากว้าง ผมว่าใส่คู่นี้น่าจะได้สบายเลยครับ และตัวผ้าไม่เหมือนเดิมนะครับ น่าจะระบายอากาศได้ดีกว่าเดิม เดี๋ยวไว้มีโอกาสตอนเปิดขายจริง ผมจะรีวิวละเอียดกว่านี้นะครับ ตัว Boston 12 นี้จะเปิดขายจริงในวันที่ 15 นี้นะครับ ที่ Super Sport ท่านี้ขอขอบคุณข้อมูลจาก Super Sport ด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการรับชมนะครับ รบกวนติดตามเราด้วยนะครับ After Work ขอบคุณมากครับ